คอมโน้ตบุ๊กเราอ่ะมี Windows แท้มาอยู่แล้ว
ใช่
มันแถมมาแล้วบางเครื่องมีไม่ได้บางเครื่องหลายๆเครื่องมากๆมีออฟฟิศด้วยทีเนี้ยในคอมประกอบเนี่ยครับมันไม่มี
ใช่ครับ
Windows แท้แถมมา
ครับผม
พี่แนะนำหน่อยได้ไหมว่าเราควรจะใช้ชีวิตกับมันยังผมว่าเป็นประเด็นที่คนเนี่ยไม่รู้ว่าไม่รู้จริงๆหรือว่าต้องใช้เข้าใจของเถื่อน
ครับผม
อันนี้อยากจะขอความรู้พี่นัท
โอเค
ว่ายังไงดี
เริ่มแรกก่อนละกัน โน้ตบุ๊กทั่วไปตอนนี้ถ้าเกิดเป็นโน้ตบุ๊กที่มีในปัจจุบัน
อืม
มันจะมาพร้อม Windows 11 ทุกตัวแล้วอ่ะอันนี้คือปลอดภัยเลยคือเป็น
อืม
OEM มาจากโรงงานแต่ว่าแท้แน่นอนหนึ่งทีเนี้ยถ้าเกิดมาในขาที่เป็นคอมประกอบแล้วกัน
อืม อ่าฮะ
คอมประกอบมันไม่มีอยู่แล้วล่ะที่เป็น OS เข้ามา แต่ในบางที่หรือบางคนเขาก็เข้าใจว่าการใช้ trial อ่ะมันจบมันคือใช้งานได้ ใช่ครับใช้งานได้ แต่คำว่า trial ก็คือทดลอง
อือฮึ
แปลว่าให้คุณทดลองใช้งานไปก่อนว่าคุณสามารถ run ตัวฮาร์ดแวร์ได้ไหม เพื่ออะไรรู้ไหมมันเกี่ยวเรื่องของการเคลมถูกไหม
เออ ครับ
ใน 7 วันใน 15 วันอะไรเงี้ยเราก็มีฮาร์ดแวร์ให้ run มัน run เสร็จปุ๊บ ก็จะดูว่าโอเคใช้งานได้ปกติดีไหม ทีเนี้ยเราค่อยไป activate ต่อ ซึ่งบางคนก็มองว่าเออ trial ใช้ไปเสร็จปุ๊บ ไม่เห็นต้อง activate นี่ก็ยังใช้งานได้อยู่ ใช่มันใช้งานได้ครับ แต่ฟีเจอร์ต่างๆ คือไม่มีเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวอัปเดตเองตัว security เอง หรือความปลอดภัยอะไรใด ๆ เอง
อืม
ถ้าเกิดเรามีพวก driver ใหม่ๆ อะไรเข้ามาอย่างเงี้ย การที่จะต้อง install driver เองบางครั้งก็จะติด เพราะว่าตัว Windows อ่ะมันยังเป็น Windows รุ่นเก่าอยู่ หมายถึงว่า patch เก่า
อืม
ทีเนี้ยบาง driver เขาก็ต้องการเฟิร์มแวร์ใหม่ที่มันรองรับกับ driver ใหม่เหมือนกัน
อืม
เราเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงแนะนำว่าคนที่ใช้ trial อ่ะควรที่จะ activate ด้วย Windows แท้
อ่าฮะ
ก็คือการซื้อคีย์เข้าไปใส่ทีหลังได้